ไม้แหลมนี่เราต้องแช่น้ำก่อนไหม เอ๊ะเราเห็นแล้วเวลาเราเสียบเนี่ยบางร้านก็เสียบติดกันไปเลยแต่ของเราเว้นไว้หน่อยเพื่ออะไรฮะ ตอนนี้ทาอะไรครับเนี่ยคุณพ่อค้าทาเพื่ออะไรครับผม
ก็ให้มันแยก
ขายไม้เท่าไหร่คุณแม่ค้า
5 บาทค่ะ
5 บาทนะ นี่ โลหนึ่งได้กี่ไม้ครับผมคุณลูกค้าครับมาร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับเกือบทุกเย็นเลย
บ่อยฮะ เกือบทุกเย็นเลยโอ้หลังเลิกงาน
ใช่หลังเลิกงาน
ตัวนี้เป็นลูกชิ้นอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผมณขณะนี้ผมอยู่หน้าหมู่บ้านอเวนิวครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตร้านลูกชิ้นครับผม ร้านนี้ก็ขายดีครับผม ขายจนซื้อบ้านได้3 ล้านเลยทีเดียวครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขาขายยังไงถึงซื้อบ้านได้ราคา3 ล้านบาทครับผม มาดูกันครับผม กำลังทำกันเลย สวัสดีคุณพ่อค้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณแม่ค้าด้วย โอ้ยกำลังเสียบกันเลยทีเดียว
30ครับ
คุณลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
แล้วเป็นไงติดใจอะไรเนี่ยมากันบ่อยเลย
น้ำจิ้มอร่อยครับลูกชิ้นก็อร่อย
อ๋อ อร่อยนะ
ครับผม
โอ้นี่ไม่ได้นัดแนะกันนะงวดที่แล้วก็เจอกันนะโอ้ใจตรงกันเลยทีเดียว
ไม่รัด ครับ
ยังไงฝากบอกต่อด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ตอนนี้ทาอะไรครับเนี่ยคุณพ่อค้า
เป็นน้ำมันพืชครับ
น้ำมันพืชนะ
ครับผม
ทาเพื่ออะไรครับผม
ก็ให้มันเงา
ให้มันเงา
ไม่ให้มันดูแห้งครับ
อ๋อ ให้น่ารับประทานนะ
ใช่ครับ
โอเคเลย วันนี้มาอัปเดตกันครับผม
อันนี้เอ็นอันนี้ไม่เอ็นครับ
โอ้นี่มาเสียบกันที่ร้านเลยนะ
ใช่ค่ะรับประกันความสดใหม่ของไม่ค้างค่ะ
โอเคเลย อันนี้
นี่แยก
ขายไม้เท่าไหร่คุณแม่ค้า
น้ำจิ้มด้วย
5 บาทค่ะ
5 บาทนะ นี่
ค่ะ
โลหนึ่งได้กี่ไม้ครับผม
ไม้เล็กนี่ราดเลย
30 ไม้ค่ะ
30 ไม้นะ โอ้ ใช้เวลาปิ้งนานไหมนะคุณพ่อค้า
ไม่เกิน5 นาทีครับ
ไม่เกิน5 นาทีนะ
ครับผม
ตัวนี้ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ย
ไม้เล็กนี่จะ5 บาทครับ
5 บาทนะโอ้ยสุดยอดเลย10
ตัวนี้จะ 5บาทครับ
บาทมีทอนว่างั้นเถอะ โอ้10 บาทมีทอนนะ ของเราขายไม่ถึงแสนนะ โอเค
ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทางร้านเราเนี่ยมีขายยังไงบ้างคะเนี่ยได้ข่าวว่าโหอยู่บ้านแบบราคา3 ล้านเลยเรามีขายหน้าร้านอย่างเดียวหรือว่ามีบริการส่งด้วย
ก็มีงานประจำอยู่ในกรุงเทพอะครับมีส่งวิ่งส่งด้วยแล้วก็
อ๋อ
มัน
แถวย่านไหนครับผม
อยู่วงเวียนใหญ่ครับ
เราส่งย่านนั้นนะ
ใช่ครับเยาวราชคลองถม วงเวียนใหญ่แบบเนี้ย
อ๋อในเพื่อนๆสนใจเส้นนี้ก็โทรมาได้ที่เบอร์อะไรฮะ
086 329 7858ครับแล้วก็ 082 982 8022
ร้านคุณอ้นนะ
ใช่ครับ
โอเคเลย
ถึงบ้านไม่ได้ซื้อสดนะซื้อเงินผ่อน
อ๋อซื้อนั้นผ่อนโอ้ถือว่าโอเคแล้วขายมานานยังขายมานานยัง
ครับผม ขายที่ส่งหรือปิ้งครับ
ที่ส่งมาตั้งแต่เริ่มขายเลยครับ
ก็10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีนะโอเค
ครับ
เนี่ยครับผม นี่ทางร้านมีบริการด้วยนะครับผักฟรี
เป็นน้ำจิ้มมะขามค่ะ ไม่ผสมน้ำส้มสายชู
อ๋อไม่ผสมน้ำส้มนะ
ค่ะ
น้ำจิ้มอร่อยครับเพราะว่าผมลองทานไปแล้วนะครับ ถุงที่ใช้นี่เบอร์อะไรครับเนี่ยครับน้ำจิ้มเนี่ยครับ
3 คูณ 5ค่ะ
3 คูณ 5นะ
ต้มหนึ่งโอเคค่ะ10 นาทีเนาะ ฮัลโหลค่ะ
อันนี้ลูกค้าก็เข้ากันเรื่อยๆเลยครับผม
อย่างละ3 โลโอเคค่ะ
ทางร้านขายน้ำส้มด้วยนะครับ คุณพ่อค้าน้ำส้มขวดเท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ
20 บาทนะคั้นสดเลยใช่ไหม
ต้มคั้นสดใช่ครับ
โอเค คุณลูกค้าก็มาร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับเกือบทุกเย็นเลย
บ่อยฮะ เกือบทุกเย็นเลยโอ้หลังเลิกงานทำงานอยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่หลังเลิกงาน อยู่แถวท่าข้ามพระราม2ครับเนี่ย
อ๋อแต่ว่าผ่านนะ
ใช่ครับบ้านอยู่นี่ขาลิน
โอ้ อ๋อบ้านอยู่ในสาลินนะ
ครับ
อร่อยไหมร้านนี้เดี๋ยวถามก่อน
ดีครับ
ดีแล้วราคาเป็นไง
ราคาดีครับ
ราคาดีด้วยโอ้โหโอเคเลย
ใช่ครับของดี
เดี๋ยวไง ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะฮะ
ครับ
ให้มาอุดหนุนหน่อยเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมต้องขอบคุณมากนะครับเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
นี่นะครับเป็นน้ำมันพืชน้ำมันพืชทั่วไปใช่ไหมครับ
องุ่นครับใช้องุ่น
อ๋อ ใช้ขององุ่นนะ
ครับ
อ๋อเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะ
มันจะขุ่นหน่อยเพราะว่ามาทาตัวนี้แล้วก็เอาไปจุ่ม
อ๋อโอเคเลย
เอาทาลูกชิ้นแล้วก็ไปจุ่มมันก็จะขุ่นๆหน่อย
ใช่ เตาก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้นะเสียบกันไม่หยุดเลยกันเลยทีเดียวใหม่ๆสดๆเลยครับผม
เสียบไฟปิ้งไฟขายไป
เสียบไปปิ้งไปนะเพราะว่า วัตถุดิบจะได้ใหม่ด้วยนะเพื่อนๆไม่ต้องเอามาคาไว้นะ ตัวนี้เป็นลูกชิ้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เอ็นค่ะ เอ็นลูกเล็ก
เอ็น อ๋อเอ็นลูกเล็กขายยังไงครับ
ใช่ ไม้ละ5 บาทเหมือนกันค่ะ
โอ้5 บาทเหมือนกันนะ
ค่ะ
ตัวนี้ได้กี่ไม้ได้กี่ไม้
30เท่ากันค่ะ
30 ไม้โอ้สุดยอดเลยทีเดียวราคาเดี๋ยวหลังไมค์นะครับเพื่อนๆ วิธีการเสียบ
พื้นที่ละแวกใกล้เคียงตรงนี้สั่งได้ค่ะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวมหาชัยพระราม2ใกล้ๆประมาณนี้ลองคุยกันอีกทีนึงก็สามารถส่งได้นะคุณแม่ค้า
ส่งได้ค่ะ
ไม้แหลมใช้เบอร์อะไรเนี่ยคุณแม่ค้า
อันนี้เบอร์8ค่ะ
เบอร์8นี่แพ็คเท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
20 บาทนะนี่เรามาดูวิธีการเสียบกัน
ตามจิ้มเลย
ไม้แหลมนี่เราต้องแช่น้ำก่อนไหมหรือไม่ต้องเสียบได้เลยฮะ
เสียบได้เลยค่ะ
เสียบได้เลยนะฮะ
ถ้านี้ก็ล้างหน่อยแล้วก็ผึ่งแดด
อ๋อ แต่ถ้าให้ดีก็ล้างก่อนแล้วมาผึ่งแดดฮะอ๋อโอเคเลย
ใช่ค่ะ
ของเราจะเสียบ4ลูกตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 4 ลูก 5 บาท
โอเค สุดยอดเลยทีเดียว
ค่ะไม่แพงค่ะ
ไม่แพงนะ เอ๊ะเราเห็นแล้วเวลาเราเสียบเนี่ยบางร้านก็เสียบติดกันไปเลยแต่ของเราเว้นไว้หน่อยเพื่ออะไรฮะ
ดูสวยงามค่ะ
สวยงามนะแล้วมันจะทำให้สุกง่ายด้วยนะผมว่านะ
มันจะเหลืองทั้งลูก
ใช่ใช่มันจะเหลืองทั้งลูก เยี่ยมเลยทีเดียว เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆฮะเพื่อนๆ30 ไม้นะครับเพื่อนๆ มีตู้กันแมลงกันฝุ่นอย่างดีครับผม เรียบร้อยครับผม
นี่แบบ ตอนนี้จะเป็นเอ็นครับ ละ5 ไม้ เราจิ้มเลยหรือแยกน้ำจิ้มครับ แยกครับ แยก
ตรงนี้ก็เสียบกันเรื่อยๆเลยครับผม
มาหน่อยดิครับ ข้างบน5 บาทข้างล่าง10 บาทครับ นี้2ครับ
คุณลูกค้าครับเดี๋ยวฝากร้านอีกทีครับผม
ครับผม เพื่อนๆที่อยู่แถว โคกขามแถว มหาชัยมาอุดหนุนกันได้นะครับ
โอเค
ร้านจะอยู่หน้าหมู่บ้าน Sarin Avenue ครับ
โอเคแล้ว ขายตั้งแต่กี่โมงกี่โมงฮะ
ขายตั้งร้าน4 โมงเย็นครับ
ห่ออย่างนี้นะลูก
ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มนี้ก็เก็บร้านแล้วครับ
อ๋อทุกวันไหมครับหรือว่าไง
จันทร์ถึงศุกร์ครับ
อ๋อจันทร์ถึงศุกร์นะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไงวันนี้ต้องขอบคุณมากที่มาถ่ายทำนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ค้าด้วยครับผม
ค่ะ
ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องR Hlong Foody ด้วยนะครับกับรายการมาดูกันครับผม แล้วก็ฝากไปด้วยครับผมร้านลูกชิ้นย่างไม้ละไม่ถึงแสน10 บาทมีทอนครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม